อาซี มีแฟนคลับทักว่าใส่เสื้อซ้ำตลอดเลย คือยังไง ฮะได้ซักไหม
ซักแต่ประเด็นคือซักเร็วไง
เออ เออแม่บ้านก็ซักไวซะด้วยเนาะ
ใช่
เออซักปุ๊บใส่ปั๊บซักปุ๊บใส่ปั๊บ
คือมันใส่สบายก็เลยใส่
อ่าโหต้องขอบคุณเสื้อกีฬาเลยนะออกมาปีละตัว
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวปีหน้าก็มีอีก
เออ
ปีหน้าก็จะเป็นปีที่แล้วเป็นสีนั่นเป็นสีดำ
อ่า
ปีนี้เป็นสีแดง
อ่าแล้วปีหน้าสีอะไร
เดี๋ยว นั่นน่ะสิ
เออ
ปีหน้าก็เดี๋ยวก็มีอีก
อ่า
ก็จะใส่แบบวนๆอย่างนี้ไปเรื่อย
อ่าก็มีใส่สามตัวแล้วนะปีนี้ใส่สองตัว
ๆอืม
อืม
สบายมาก
อ่า
ไม่ไงคือมันซักเร็วแล้วแบบ เราก็จะหาเสื้อที่มันแบบใส่นอนเนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหน ก็ตอนนี้มันเหมือนอารมณ์เหมือนชุดบอลอะไรเงี้ย
อ่า อ่าเอาเรื่องจริงแม่บ้านชอบนะ
สบาย
ก็คือไม่ต้องรีด
อืม เออจริงด้วย
ถึงว่าขยันซักตัวนี้จังเลย
เออ <laughs> มันซักง่ายหรือว่ามันซักเสร็จตากเลยไม่ต้องรีด
เออใช่ไม่ต้องรีดสะบัดสะบัดนี่เออคุณถอดจากไม้แขวนเสื้อมาใส่ต่อเลยอะ
มันไม่ยับเลย เออใช่
ไม่ต้องพับด้วย